ผู้ว่าอุดรธานีสั่งตรวจสอบคลิป เผาไร่อ้อย จนเป็นทะเลเพลิงพร้อมกำชับนายอำเภอเข้มงวดบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการเผาในที่แจ้ง จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์เผาอ้อยในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี โดยมีเพลิงลุกโชนอย่างแรงมีกลุ่มควัน และฝุ่นลอยขึ้นเหนือท้องฟ้า เป็นจำนวนมากแม้ว่า จะเป็นเวลากลางคืนก็ส่งผลทำให้ท้องฟ้าสว่างใสมีสีแดงจนน่ากลัว ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าเป็นการทำให้สภาพอากาศแย่ลงเนื่องจากประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับฝุ่น PM 2.5 หลายพื้นที่ โดยเฉพาะเมืองใหญ่เหตุเกิดคืนวันที่ 24 มกราคม 2568 ล่าสุดเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 25 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าว เดินทางไปพบผู้ที่ถ่ายคลิป และเป็นคนโพสต์ภาพการเผาไร่อ้อยไม่ประสงค์จะให้สัมภาษณ์เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายบอกแต่เพียงว่าที่เกิดเหตุเป็นไร่อ้อยในพื้นที่ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีอยู่ติดถนนทางหลวงแผ่นดิน 2315 จึงเดินทางไปที่ไร่อ้อยดังกล่าวพบว่ามีพื้นที่ประมาณ 15 ไร่มีร่องรอยตัดอ้อยสดด้วยเครื่องจักร และเผาใบอ้อยที่กองทิ้งไว้จนแห้งเป็นบริเวณกว้าง สอบถามนายสิริธรคำสุยอายุ 49 ปีมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไร่อ้อยเล่าว่าไร่อ้อยผืนนี้เป็นของนายทุนในเมืองอุดรธานีน่าจะมาเช่าทำการเกษตรปลูกอ้อย มันสำปะหลังสลับกันปีก่อนปลูกมันสำปะหลังปีนี้ ปลูกอ้อยนายทุนใช้เครื่องจักรกระหนักเก็บเกี่ยวอ้อยสดในไร่นี้ จะพบใบอ้อยกองอยู่ในไร่จำนวนมากเมื่อคืนนี้ ที่มีคลิปบอกว่ามีการเผาใบอ้อยตนไม่เห็นเพราะเข้านอนแต่หัวค่ำ และไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการเผาไร่อ้อยในครั้งนี้ ด้านนายหนูอ่อนอุบลอายุ 83 ปีปราชญ์ชาวบ้านหมากย่าให้ข้อมูลว่าชาวหนองวัวซอทำไร่อ้อยจำนวนมากการเก็บเกี่ยวอ้อยด้วยการเผาไฟเกษตรกรไม่อยากจะทำเพราะอ้อยตอ 1-2 จะมีลำต้นใหญ่ ทำให้ตัดง่ายแต่จะเผาช่วงอ้อยตอ 3-4 จะมีลำต้นเล็กจะทำให้มีต้นทุนต่ำมีกำไรมากหากเกษตรกรตัดอ้อยสดก็จะเปลืองค่าแรงต้นทุนตัดสูงจะไม่มีกำไรจึงนิยมการเผามากกว่า ส่วนไร่อ้อยที่เผาเมื่อคืนนี้ไม่ใช่ไร่อ้อยของชาวบ้านเป็นของนายทุนไม่ทราบว่าซื้อหรือเช่าเพราะไม่ทราบรายละเอียดการตัดอ้อยสดส่งโรงงานแล้วค่อยกลับมาเผาใบอ้อยเพื่อสะดวกในการใส่ปุ๋ยส่วนใหญ่จะเผาก่อนค่อยตัดถ้าปัญหาเรื่องฝุ่นกระทบกระเทือนกับสุขภาพประชาชน ก็อยากให้ระงับการเผาหากชาวไร่มีต้นทุนในการตัดอ้อยสูงและเดือดร้อนก็แล้วแต่รัฐบาลจะพิจารณาการช่วยเหลือและหาทางแก้ไข ซึ่งหลังเผาอ้อย ก็จะมีเศษฝุ่นใบอ้อยสีดำปลิวมาตกในบ้านแต่ก็ไม่นานเศษใบอ้อยก็จะหายไป ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ไม่มีปัญหากับฝุ่นจากการเผาอ้อย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าหลังมีคลิปการเผาไร่อ้อยที่อำเภอหนองวัวซอ จนเป็นทะเลเพลิงออกมาทำให้นายราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้สั่งตรวจสอบว่ามีการเผาไร่อ้อยในพื้นที่ใดในลายกลุ่มเผา พร้อมกับสั่งให้นายอำเภอ 20 อำเภอบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการเผาในที่แจ้ง ซึ่งจะแบ่งออกเป็นหลายพื้นที่มีทั้งการเผาในพื้นที่เอกชนการเผาในพื้นที่สาธารณะการเผาในพื้นที่ข้างทางหรือถนนการเผาในพื้นที่ป่าไม้ และการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม โดยจะมีโทษทั้งจำคุก และโทษปรับในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน และหากพบว่าผู้เผาเป็นเกษตรกรที่อยู่ในโครงการพัฒนาศักยภาพ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ร่วมโครงการทันที